สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวารินฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลค่ะ สวัสดีจ้า หมูป่าวารินฟาร์มค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็กลุ่มคนที่เลี้ยงหมูป่านำกันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันที่ 26 มีนา มื้อวานนี้แม่ค้าเพิ่นมาจับลูกหมูที่เหลือสามโตไปแล้วเด้อจ้า มาจับวันที่ 25 เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 26 เอาสรุปแล้วกะลูกหมูตัวนี้เลี้ยงลูกประมาณยังบ่ถึงเดือนค่ะพี่น้อง ก็คือได้จับออกเบิดทุกโตเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นคลอดวันที่ 28 เนาะค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ถึงวันที่ 28 เลย ก็คือ และตอนนี้ก็คือเพิ่นผสมแล้วเรียบร้อยแล้วจ้านี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วที่ให้เพิ่นอยู่นำกัน เฮาจะเบิ่งจั่งใดว่าตัวแม่เพิ่นพอแล้วนะคะ เพิ่นจะบ่ให้ตัวผู้เพิ่นขึ้นทับเลย แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีอาการดุอยู่นั่นนะค่ะ ก็เลยเอาให้แน่ใจก่อน จั่งเอาตัวผู้ออกเนาะค่ะ มันจั่งบ่ได้เอาออกเอาเข้าอะนะค่ะ มันยาก มันเที่ยวเอาออกเอาเข้าแล้วมันยาก ก็คือเอาให้ชัวร์ๆ นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็คือพ่อ แล้วก็อันนี้ก็คือแม่เฒ่าเนาะจ้ะ นี่พ่อกับแม่คู่นี่ล่ะ ให้ลูกเมื่อกี้นี่เก้าโตเนาะจ้ะ ก็คือน้ำหนักลูกนี่ได้ 16 มื้อ 17 มื้อ ก็คือมีโตน้ำหนักถึง 16 17 มื้อนี่บ่แม่นว่า 3 โลครึ่งเด้อจ้ะ ได้ 4 กิโล นี่ อุ้ย พ่อตัวนี้ 3 ปีแล้วเด้อจ้ะนี่ 3 ปีแล้วนี่ ตัวใหญ่แฮง เบิ่งหน้าเพิ่นใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะ เพิ่นจะบ่สูงเด้อค่ะนี่ เพิ่นจะบ่สูง เพิ่นจะเตี้ย นี่ พ่อแม่คู่นี่นี่ เอามาจากคอกเดียวกันเด้อจ้ะนี่ เอามาจากคอกเดียวกัน บ่ได้ต่างคอก บ่ได้ต่างสายพันธุ์นะคะ ก็คือออกมาจากท้องพ่อแม่เดียวกันเลยจ้ะ นี่ ติดสัตว์เรียบร้อย ผสม คิดว่าน่าจะผสมเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าอวัยวะตัวแม่เพิ่นก็คือยังบวมอยู่นะคะ ก็คือยังบวมเต่งอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะปล่อยให้เพิ่นอยู่นำกันอีกประมาณจัก 2-3 มื้อพุ้นละค่ะ จั่งจะเอาตัวผู้ออกจากตัวแม่ นี่ มีบางคนเพิ่นถามเข้ามาเนาะจ้าว่าของเฮานี่รีดน้ำเชื้อบ่ บ่ได้รีดน้ำเชื้อเด้อจ้า เพราะว่าหมูมันใหญ่แล้วนะคะ พวกที่เพิ่นรีดน้ำเชื้อก็คือเพิ่นจะฝึกลูกหมูมาตั้งแต่น้อยๆ อันนี้ก็คือบ่ได้รีดน้ำเชื้อเลยจ้า ก็คือมีผสมโตอย่างเดียวเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากให้เอาไปผสม ก็บ่ได้อีกจ้า เป็นหยังบ่ได้ฝึกให้เพิ่นขึ้นรถตั้งแต่น้อยนะคะ มันยากลำบากแฮงจ้า ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากให้ อยากได้พ่อพันธุ์ตัวนี้ อยากได้น้ำเชื้อเพิ่นนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆบริเวณเดียวกันนะคะ ก็คือเอาโตมาเลยจ้ะ บ่ได้รีดน้ำเชื้อนะคะ นี่ เบิ่ง แขนขาเพิ่นใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่เบิ่ง แขนขาเพิ่นใหญ่ นี่ ตัวนี้ก็คือจะมีลักษณะตัวแม่นี่ก็คือจะฮ้องนะคะ พยายามจะบ่ให้ตัวผู้ขึ้น เหมือนเพิ่นจะพอแล้วนะคะ เหมือนเพิ่นจะติดแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีอาการดุร้ายอยู่ เวลาเห็นเจ้าของเข้ามาจั่งซี้ สีหน้าสีตาเพิ่นก็จะยังบ่คือเก่านะจ๊ะ ก็คือ ให้เพิ่นอยู่นำกันไปอีกจัก 2-3 มื้อซะก่อนนะคะ เอาให้ชัวร์ๆ นี่ บ่ผอมเด้อจ้ะ ตัวแม่เลี้ยงลูกมาประมาณเดือนหนึ่ง บ่ผอม บ่ได้ซูบผอมนะคะนี่ อันนี้บ่ได้ซูบผอมเลยจ้ะ ตัวใหญ่ ปกติแล้วเพิ่นจะผอมกว่านี้ค่ะ แต่ปกติแล้วเพิ่นก็จะซูบลงกว่านี้ แต่ว่าท้องนี่ก็คือให้กินอาหารปลาดุกมาตลอดเด้อจ้ะ ก็คือจะบ่มีอาการซูบผอมเลย ถึงแม้ว่าลูกจะกินนมกะซ่างนะคะ ก็คือตัวใหญ่คือเก่าจ้ะ ก็คือตัวใหญ่คือเก่า นี่ ถ้าเกิดว่าเฮามีแม่หมูที่เลี้ยงลูกใหญ่เร็วแบบนี้ แล้วก็ติดสัดเร็วแบบนี้ ก็จะเป็นผลดีกับเฮาแฮงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนที่เลี้ยงหมูป่านำกันนี่ บางคนก็เจอปัญหา โตแม่ลูกออกนมไปแล้ว เป็น 2-3 เดือนก็ยังบ่ขึ้นก็มี ยังบ่ขึ้นก็มี ฉีดยาแล้วก็แล้ว ฉีดยาก็แค่ขึ้นแค่มื้อสองมื้อ อวัยวะเพศก็บวมแดงแค่มื้อสองมื้อ แล้วก็เอาตัวผู้ผสมแล้วก็คือบ่ติดเด้อค่ะ ถึงแม้ว่าเฮาจะพึ่งยาปฏิชีวนะก็ซ่างนะคะ มันจะบ่ดีเท่าที่เขาจะติดสัดโดยธรรมชาติแบบนี้ นี่ค่ะ นี่เลี้ยงลูกใหญ่เร็ว แล้วก็ติดสัดเร็ว นี่ยังบ่ถึงเดือนก็คือผสมแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ นี่ ในช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นวันที่ 26 มีนาเนาะ แม่ค้าเพิ่นบอกไว้ว่าเขาจะรับลูกหมูถึงวันที่ 8 เมษา ช่วงเทศกาลสงกรานต์เพิ่นจะบ่ได้แล่นรถเด้อค่ะ เพิ่นจะบ่ได้ออกมาจับหมู พี่น้องคนใดที่ยังมีลูกหมูน้อยอยู่ก็คือฟ้าวขุนให้มันทันวันที่ 8 นี่นะจ๊ะ ถ้าเลยวันที่ 8 ไปแล้ว ก็คือได้ขายหลังสงกรานต์ แล้วก็ราคาก็อาจจะลงไปเรื่อยนะคะ ก็คือของเฮานี่ อยู่ฟาร์มเฮานี่ก็จะมีอีกแม่หนึ่งจ้ะ เพิ่นอายุได้ 16 มื้อแล้ว เดี๋ยวจะให้เห็นว่า บาดที่นี่แต่ก่อนนั่นคอกนี่เนาะมันจะเป็นลูกของแม่เฒ่านี่ บาดที่นี่ เขาก็จะดัดแปลงให้ลูกแม่เฮียนนะค่ะ ให้เพิ่นได้มากินอาหาร ก็จะเฮ็ดปองน้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเฮ็ดปองน้อยๆอยู่ตรงนี้ให้ลูกหมูเพิ่นรอดไป แล้วก็คันบ่ให้เพิ่นออกมาหาแม่เฒ่านี่ได้เด้อจ้านี่ ก็จะให้เพิ่นแล่นจากคอกแม่เพิ่นก็คือคอกนั่นเนาะก็ให้ไปอยู่ในข้างหลังอะนะคะก็คือเอาผัก ตอนนี้ก็คือรอผักให้เพิ่นกินก่อนเอาผักบุ้งมาให้เพิ่นหัดกินนะคะ เดี๋ยวแล้วก็เอาอาหารปลาดุกแห้งไว้ให้เพิ่นยำกินเล่นนำ ฝึกให้เพิ่นกินนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกหมูหน่อยว่า เขาขามมาจังใดเด้อจ้ะนี่ นี่เด้อจ้ะ ปองน้อยๆจะให้เพิ่นลอดออกมาได้เด้อค่ะนี่ นี่ก็จะเอาอาหาร อันนี้ก็เป็นอาหารของคอกหมูน้อยเก่าเด้อจ้ะนี่ นี่ถาดอาหารก็ยังคือเก่า ก็จะเฮ็ดปองน้อยๆอยู่ตรงนั้นเนาะ ให้เพิ่นลอดมาได้เด้อจ้ะ หมูน้อยก็จะอยู่คอกนั่นค่ะเหลืออีกคอกนึง เหลืออีก8 โตจ้ะเดี๋ยวจะคุ้นให้เพิ่นท่านวันที่8นี่ล่ะนะคิดว่าน่าจะถึงอยู่นะคะนี่เดี๋ยวถ้าเพิ่นเด้อเพิ่นกำลังจะลอดมา เพิ่นกำลังจะมาค่ะ มาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็จะเที่ยวออกเที่ยวเขาค่ะให้เพิ่นเที่ยวออกเที่ยวเขามากินผักบุ้งอยู่นี่เอาผักบุ้งล่อให้เพิ่นกิน นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพบริเวณคอกของเฮาเด้อค่ะก็จะบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยอีหยังดอกจ้ะ ก็คือตามสภาพคอกเฮาเลยเด้อค่ะนี่ ในสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเฮาก็มาอัปเดตแม่หมูของเฮาเด้อจ้าพี่น้องนี่เบิ่ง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 มาเบิ่งลูกหมู นี่เด้อจ้าพี่น้องนี่เห็นบ่เพิ่นลอดออกมา มันก็จะมากินอาหารอยู่นี่ นี่ออกมานอนเล่น นี่ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตพี่น้องเด้อค่ะว่าหมูที่คลอดวันที่ 28 ก็คือจำหน่ายลูกหมูออกไปแล้วเรียบร้อยเบิดทุกโตแล้วเด้อค่ะ ก็คือวันที่ 26 นี่แม่เขาก็คือผสมติดแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าแม่หมูตัวนี้ เพิ่นกะ เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ภาษาผู้เฒ่าเพิ่นก็เอิ้นว่า มันก็ค้ำก็คูณเฮานะค่ะ ก็คือเลี้ยงลูกใหญ่เร็วก็คือติดสัตว์เร็วนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้กะ หมูป่าวารินฟาร์มของเฮานี่กะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า